เอาทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะโดยชุมนุมยางพาราภาคใต้ค่ะได้มีการส่งมอบกรวยจราจรจากน้ำยางพาราให้กับ
ครับ
ยี่สิบแปด หน่วยงานในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะส่งเสริมการใช้ยางภายในประเทศค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่ายางพาราให้เกษตรกรพร้อมเปิดตัวเสาจราจรล้มลุกเป็นเจ้าแรกของโลกกันค่ะ โดยนายศักดาพรรัตนสุภาค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้รับมอบกล้วยจราจรที่ผลิตจากน้ำยางพาราบิเบาเกลี้ยงทั้งเพสองร้อยเก้าสิบอันด้วยเลยค่ะจากนายสุวิทย์กองซักซี่ค่ะผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามโครงการส่งเสริมการใช้ยางภายในประเทศของการยางแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะส่งมอบให้กับสถานศึกษาส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเพยี่สิบแปดหน่วยงานค่ะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกค่ะว่าโครงการนี้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลค่ะในการส่งเสริมแปรรูปยางพาราช่วยดูดซับผลผลิตได้มากเลยทีเดียวค่ะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจทางในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ภาคใต้โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะมีพื้นที่ปลูกยางมากที่สุดในประเทศไทยว่าซ่องลานซ่องแส้นร้ายค่ะเกษตรกรก็มีไล่มื่นครัวเรือนกันเลยนะไปฟังฟังเสียงของรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
พื้นที่ประมาณสองล้านสองนะครับณขณะนี้นะครับแล้วก็มีเกษตรกรที่อยู่ในสาขาอาชีพยางพาราเนี่ยหลายหมื่นครัวเรือนทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ภาพเหล่านี้นะครับที่ทางสหกรณ์ก็ดีทางกยทก็ดีนะครับหลายๆหน่วย หลายหน่วยงานนะครับที่หน่วยงานวิจัยเช่นมหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่าวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีก็มีเทคโนโลยีพวกนี้อยู่แล้วนะครับที่จะพัฒนาต่อยอดออกไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ ที่ใช้ปริมาณเยอะๆเช่น barrier เสาหลักนำทางนะครับ หรือว่าเป็น ยางปูพื้นนะครับยางปูพื้นสระน้ำนะฮะซึ่งอันนี้จะทำให้ดูดซับเอาปริมาณของ ผลผลิตยางพาราเนี่ยไปใช้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นก็ยิ่งสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับระบบเศรษฐกิจของทั้งจังหวัดรวมทั้งจังหวัดภาคใต้ด้วยนะครับ
สุวิทย์เองนะครับผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยแกก็บอกว่านะครับนะ การ ดำเนินการการผลิตกรวยจราจรจากยางพาราเป็นปีที่สองแล้วโดยสนับสนุนประมาณแก่ชุมชนสหกรณ์อุตสาหกรรมยางพาราภาคใต้จำกัดนะครับผลิต หนึ่งพัน ชิ้นส่งมอบให้แก่หน่วยงานในจังหวัดสุราษฎร์ธานีสองร้อยเก้าสิบชิ้นหน่วยงานของการยางทั่วประเทศห้าร้อยเจ็ดสิบชิ้นและจะส่งมอบให้กับบ้านนาเดิมบ้านนาซ่านอีกหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นนะครับโอกาสนี้ยังเปิดตัวเส้าจราจรลมลมลุกจากน้ำยางพาราเนี่ยเนี่ยนะชนก็ไม่พลื้อกับน้องยิ่งอ้อมไม่ต้องกลัวรถพังนะซึ่งเจ้าของเล็กนะครับเป็นเจ้าของเล็กของโลกมีคุณสมบัติยืดหยุ่นคงทนลมลุกได้ไม่แตกอักนะครับจะเป็นโทษปูนรถชนโครมรถกระพังนะครับนะ
อืม อืม ค่ะ
อ่าแต่นี่ไม่พลื้อกับน้องยิ่งออม
ใช่ค่ะ
อ่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับเอา
อืม
ชื่นชมด้วยนะครับการยางแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ